ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม ADD ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ 100,000 ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code 8E88 เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอดีเอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคจัดไปครับผมวันนี้เราก็มาจับเป็น Wukong นะครับผมหรือซุนหงอคงของเราเองนะครับ ก็ห่างหายไปนานมากนะครับสำหรับการเล่นลิงนะคือไม่ได้แตะลิงเลยนะครับช่วงนี้ ก็มาดูนะว่าวิธีการเล่นหรือวิธีการเดินเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมากๆนะครับสำหรับลิงนะ คือโอ้โหหลายคลิปเลยนะครับที่ไม่ได้จับลิงนะ จัดไป ไม่มีปัญหาอยู่แล้วน้องๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณคอน10 ดาวนะครับทุกคนต้องบอกก่อนนะก็ มาดูกันนะวิธีการเดินเกมจะเล่นประมาณไหนนะ เฮ้ย เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave ก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็ฟาร์มตาม timing เราไปก่อนนะครับในช่วงต้นเกมนะผมก็จะออกถุงมือมา4ชิ้นเลยนะครับในช่วง ต้นเกมนะ ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ เอามาหลอดกูแตก ตายเฉยอะไร ติ๊กผมเฉยเลยจะโทษกูปะเนี่ย โทษผมก็บ้าแล้วครับผมก็ฟาร์มตาม timing ผมนะ เจริญละ โทษผมละ อะไรนะติ๊กผมอีกนะ อะไรของมึงเนี่ย บ้าบอ บ้าปะเนี่ย กูทำอะไรผิดก่อนทุกคน กูยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ ผมเคลียร์ wave กลางมาตีปูนะเฮ้ย เอาเด นี่ไงเฮียเอลซูกูแตกอะไรอะ ลิงเวนนี่ก็ฟาร์มอย่างเดียวกูฟาร์มอย่างเดียวอะไรของมึง เข้าอย่างมึน <laughs> ไอ้เหี้ยคือ ไม่รู้จะพิมพ์คำไหนอะคือแบบฟาร์มตาม timing ตัวเองนะเนี่ย เข้าใจปะเคลียร์กลางเสร็จก็เข้า buff แดงต่อตัวเองไปเล่นกับโตโร่แล้วก็ตายมาโทษกูอีก รั่วเลยนะครับโอ้โห rank นี้10 ดาวนี้ไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับ ง่ายเกินนะครับ <laughs> ฝั่งตัวเองอะไอ้โทษกูเฉยเลยงงเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ถอยก่อนนะครับอ่ะเนี่ย มึงไปยืนตีคีปทำไมเห็นคิกซี่เขาเดินมาโอ้ รั่วเหรอนี่ตายปะโอเค ก็ จัดไปครับ ในแรงประมาณ10ดาวเนี่ยผมแนะนำนะเราเล่นให้รวยนะครับรวยก็แบกได้แล้วนะครับสำหรับแรงประมาณนี้นะคือไม่ได้บอกว่าผู้เล่นเขาแบบไม่เก่งนะเว้ยคือเขาก็คนเก่งมันก็มีอ่ะแต่ว่าผมว่าแรงเนี้ยมันขึ้นง่ายเกินนะครับสำหรับแรงคอนนะ คือมันง่ายไปอ่ะพอมันง่ายปุ๊บ แล้วก็คัดแต่คนแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> กว่าจะหลุดพ้นก็ประมาณ 30-40 ดาวนะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมว่าคอนต้นมันขึ้นง่ายเกินนะ มึงหรือเปล่า <laughs> ไอ้นี่ก็ด่ากูอยู่นั่นนะครับ <laughs> ไม่อยากจะเถียงอะไรมาก แต่ก็ขัดใจมาเลย ถอย โอ้ อะไรเขาโป คือแบบมึนจัดเลยอ่ะ แล้วเจอแต่ละตานี่คือแบบแย่งตำแหน่งบ้างอะอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับสารพัดสารเพนะ ถ้าเล่นในแรงประมาณนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ จัดไปครับเราก็ ฝ่าไปแล้วกัน ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะเล่นแบบ คือแรงประมาณนี้เราเล่นคนเดียวได้เลยนะเล่นชิวๆนะครับ โอเคไอดีนี้คือแบบผมไม่ได้เล่นไงผมว่าจะเก็บ แรง season หน้านะครับสำหรับไอดีนี้นะ ก็เลยแบบเล่นจากขึ้น จาก rank Commander ขึ้นมาหน่อยเฮ้ยเฮีย มาจากไหนวะมาจากไหนวะเฮียตายไปเฮ้ยโอ้โหไม่รอด โอ้โหคิกซี่ เฮียมันยกผม กูไม่แก๊งตรงไหน คือมันบอกผมไม่แก๊งอะ <laughs> เมฆกับป่าควายควายคือกูไม่แก๊งตรงไหนกูไม่แก๊งกูจะได้คิวไหมกูถามหน่อยสิ เล่นอย่างมึนด่าเขาไปทั่ว อะไรของมันวะ ดูมันเล่นเห็นนะ 0-2ตัวเองตายอ่ะ คือมัน <laughs> ไม่อยากจะเถียงอะไรวะทุกคน พอละ ฟาร์มไปดีกว่านะ ช่างแม่ง แล้วไม่พวก สวะชัดๆดีด่าตัวเองไป มันจะเขินมันจะอายบ้างบ่ไอ้พวกเนี่ย <laughs> เวลาแบบสมมติมันไปด่าคนอื่นที่แบบดังดังเลย แล้วเขาเอารูปมันไปโผล่ในแบบ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นเขามาเห็นน่ะ มันจะอายไหมไอ้พวกเนี้ย มาเลย เอาเด พักลบก่อนจังหวะนี้พักลบทีมตัวเองก่อนพักลบก่อนน้องโอเคสวยเก็บมา2ครับ ปล่อยซากตึงๆ โอเค ไปครับ เราไปเคลียร์กลางกันนะทุกคนเพื่อความรวยนะผม ต่อไปเราขึ้นรองเท้าตอนนี้ยังไม่มีรองเท้าเลยนะของเราแบบฟูลจัดแล้วแต่ยังไม่มีรองเท้าเลยนะ โอเคเฮ้ย ชินาคอนมาดิ เอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดักนะดักนะคาเฟ่เล่นได้นะครับคาเฟ่คิกซี่นะเราฆ่าได้ชิลอยู่แล้วนะครับสองตัวนี้ โตโลมาโอเค ใจเย็นๆนะครับเฮียให้แม่งไปทะเลาะคนอื่นซะ มันต้องทะเลาะคนอื่นไปนะเราจะได้ไม่ต้องหัวเสียนะครับ เฮ้ย เคเลนบนผมน่าจะต้องทิ้งอะ มาเด อะเอ้าอะไรวะ <laughs> นาคอสมันค้างหรือเปล่า กูก็ไม่เอามันเนี่ยผมก็กลัวมันยันติสวนมาอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยไม่ตีต่อนะครับเมื่อกี้เลยปล่อยมันไปไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า save ตัวเองไว้ เฮ้ย มันเอาคลิปกูว่าเพื่อนเอลซู มาเดโอ้โหกูตาย เฮียกูตายหรือเปล่าโอ้โหรอดโอ้โหมันไม่ flick ไล่ผมนะแต่มันเลือกที่จะ flick หนีนะครับโอเค ทีมผมมันไม่ไหวกันเลยเนี่ยทุกคนดูดิ มึนจ้าดนะครับผม6-11นะสกอร์เฮียมาหลอนนี่ก็แจกไปเยอะแล้วนะครับ 0-2โอเคมันก็ยังเท่าเดิมมันก็ไม่ได้แจกอะไรมากกว่านั้น โอเค คือ ตอนนี้มันดันมาว่าผมนะผมผิดอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย จะลาดกู กดหัดกด skill ไวๆหน่อยนะ ไอ้น้องกูมีสมัยครับ ยากนะอย่าไปโลกนะครับเจอไอ้พวกนี้นะครับมันลัดให้มันลัดไป เราเน้นแบกอยู่แล้วนะครับ คือบางทีมันก็อาจจะเป็นพวกปั่นอ่ะพวกปั่นประสาทมันก็มีเยอะแยะนะครับ เฮียโดนปิดละเคลียร์ wave แล้วกัน มาดิ มาดิครับคาเฟ่อุ้ยโอ้ยไม่ตายว่ะทุกคน แล้วกูแตกเลย โอเคโห8-12นะ score kill เรามา5ตัวตังเรา 4,800 นะครับค่อนข้างรวยอยู่ มาเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมไปเคลียร์ wave บนก่อนแล้วกันนะทุกคน รวยจัดอะตอนนี้บอกเลยผมไม่มีใครเคลียร์ wave ผมเลยนะผมนั่งเคลียร์คนเดียวนะอ๋อตอนนี้ผมมี carry 2ตัวนี่ว่ะ เอลซูกับทางด้านของไวโอเลตนะ ก็ว่าอยู่ โอเคปิดกลางได้นะครับ สวยนะหวานหวานนะครับจังหวะนี้ หวานหวาน หวานหวานดิหวานหวานดิน้องตายไป มาดิมาดิ ไปไหนแล้วโอ้ยเฮียหายไป เก็บมาอีก2โอเคครับไปเคลียร์บนกันนะมีหน้ามันดัน wave บนผมมาอยู่ เหนื่อยจัดนะครับตอนนี้ ถ้าเล่นคนเดียวครับผมแนะนำนะเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมคอนต้นอ่ะคือแนะนำนะครับเล่นไม่ต้องสนใจทีมนะ ทีมมันไม่มัน บางตาเลือกตัวดีๆมาแต่ก็เล่นไม่ดีอ่ะ เฮ้ยผมเอาได้นะฮิกซี่ มาผมโดดใส่นะ มาเดะเฮียนี่ไงหายไป แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดที่พวกแบบแรงน้อยนะครับคือเรา มาเล่นในแรงที่ค่อนข้างน้อยเองนะครับมันผิดที่เรานะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องแรงเลยนะ แต่จริงๆคือมาหลอดมันปั่นประสาทผมเนี่ยแหละผมเลยประสาทเสียตอนนี้ <laughs> โอเค เลิกบ่นเลิกบ่นครับเดี๋ยวจะมีคนมาเม้นผมอีกนะว่า เลิกบ่นพูดเลิกบ่นแต่ก็บ่นตั้งแต่ต้นคลิปไอ้เหี้ยก็กูโดนด่ามึงให้กูยืนนิ่งๆเหรอ ก็ต้องด่าสวนหน่อยปะ ก็ต้องมีกันบ้างนะครับผม จัดไปครับ ผมฟาร์ม ตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะรวยจัดอ่ะไอ้ทุบ2ทีก็หายหมดนะไอ้พวกตัวบางๆเนี่ย นาคอสนะครับแต่นาคอสน่าจะ3นะเพราะมันมี ultimate นะครับ อาจจะตายยากกว่าหน่อยนะ กูก็มีแค่ดาร์กเนี่ยแหละที่เป็นเพื่อนพึ่งทางใจกูได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดักก่อนนะเผื่อมีตัวมานะครับ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะเล่นลิงเวลามีของก็เน้นดักก็ได้นะครับ คือมันจะชัวร์กว่านะ คือมันทุบ2ทีเท่านั้นอะ คือก็หายได้เลยนะโอเคให้เอลสูมันไปเปิดนะ เอลสู รอนะมีตัวมาไหมเนี่ยเฮียไม่มีตัวมาสักทีว่ะเฮ้ย เอ้า มาทำไมล่ะเฮียมึงนึกว่ามีเอลสูตัวเดียวหรอ กูก็อยู่ด้วยนะครับ2ทีเท่านั้นนะทุกคน ถึงกับล่วงเลยนะครับสำหรับนาคอส โอเค เฮียมาหลอดแม่งเอาเบากูไปละ ไอเฮียนี่แม่งเฮียจริงๆนะครับ <laughs> ตามไป คือตอนนี้ก็แบกจัดอะตังผม 8,000 นะ 8,500 นะครับ ไม่แบกก็บ้าแล้วนะเนี่ยครับเล่นถ้าเล่นแบบ solo rank ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะ ปล่อยแม่งตายไปเฮีย กูเอาคาเฟ่ไงเฮีย มาดิ เอาหน่อยละกัน เฮ้ย ชิงคลิปนะชิงคลิป ชิงคลิปตัวใส่อุ้ย มันรู้ทันผมว่าคิกซี่ โอเค <laughs> ก็ผมจะพูดในเรื่องของแนวทางการเดินเกมแล้วกันนะสำหรับ แรงที่ไม่สูงมากครับผมแนะนำให้เราเล่นแบบมีโอกาสเติมค่อยไปเติมนะแต่ถ้าไม่มีโอกาสเติมอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมนะทุกคนผมจะบอกอย่างนี้คือถ้าเราไปเติมอ่ะเพื่อนพลาด เกมเสียเปรียบเราไปเติมเราจะเสีย wave เสียเงินนะครับ เราพยายามไปทำ wave ทำอย่างอื่นให้มันรวยๆนะรวยกว่าฝั่งตรงข้ามหรืออาจจะรวยเท่ากับฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อให้มีของไปแบกทีมนะ ถ้าเราแบบเฮ้ย มาดิ มาดิ2ทีอุ้ยโอ้โหรองเท้า Sonic Boot เฮีย Sonic Boot ทำพิษวะ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเราอยากจะแบกทีมประมาณนี้คือเราจะต้องเล่นให้รวยกว่าฝั่งตรงข้ามนะหรือไม่ก็ต้องรวยเท่ากับฝั่งตรงข้ามตัวที่รวยที่สุดนะครับเพื่อให้มีของนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ถ้าอยากแบกจริงๆเราเน้นเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับเรา solo rank นะเราไว้ใจใครไม่ได้นะครับเรา ทีมไปเล่นกันแบบเรามองเกมเลยเกมพลาดเราก็ต้องไม่ต้องไปเล่นตามนะครับ ปล่อยไปเพื่อนมันจะด่าก็ให้มันด่าไปเนี่ยเห็นไหม มันเข้าไปตายเองมันยังด่าเราเลย นับภาษาอะไรถ้าเราแบบเข้าไปไฟแล้วเราสู้ไม่ได้มันก็โทษเราอยู่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นอะ เราแบบทีมเราพลาดเราต้องไม่พลาดประมาณนี้นะครับเพื่อนเพื่อนในทีมเราพลาดเราต้องไม่พลาดนะครับจำไว้เลยนะถ้าเราอยากแบกนะครับ ก็มีสาเฉยไอ้เหี้ย ไอโตโร่มันทุกลงมาทำไมวะ ยกไปสวย ก็มาดิเฮียหายไปหนึ่งเราเอาคาเฟนี่นะ เอา ยิงกูดิวะยิงกูดิเฮียสองทีสองทีหาย โคตรแรงนะทุกคนนะ ดูดีผม <laughs> มึนจ้าดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รวยจัดอยู่แล้วนะ score kill มา12ตัวนะถือว่าแบบแบกจัดๆเลยนะครับคือ score kill ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่เรื่องเงินก็คือนำโด่งนะครับ <laughs> มาเป็นหมื่นนะ โอเคเดี๋ยวทีมผม 8,000นะผมหมื่นกว่านะครับ ถือว่าแบกเกินอ่ะ โอเคน่าจะจบเกมนะ ก็ยังแบกได้อยู่ให้ผม ฝั่งนู้น 8,000 โอเคตังเราแบบฉีกจัดอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะสำหรับวิธีการเล่นแบบ แรงไม่สูงมากนะครับ คอนต้นอะไรประมาณนี้นะ20 ดาวก็มาเล่นประมาณนี้อยู่แล้ว 20-30 ดาวนะครับค่อนข้างจะชิล เฮ้ย อุ้ยเฮียหายทีเดียว มาดิน้องอุ้ยเอลโซ สวยโอเคจบเกมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวิธีการเล่นวิธีการแบกนะคือผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายอาจจะบ่นทั้งคลิปอะ มาดิ ก็มาดิอาจจะบ่นทั้งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็ พยายามตั้งใจเล่นนะครับพยายามแบบไม่ค่อยเขวกับคำพูดของบางคนนะครับแต่บางทีมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่น Wukong ในปัจจุบันนะครับแล้วก็แรงไม่สูงมากนะต้องเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนมากนะครับผมไปแล้วครับน้องๆ